สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สน้อย เอฟ ซี น้องเองครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะ ส่งของซ้อมรอบแล้วครับมื้อนี้ พระ ยังมีครับพี่น้องยังมีนะครับ พระ หลวงปู่หมุนครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สนใจสนใจสอบถามมาได้เลยครับพี่น้องนี่นี่นี่ เป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับ มังกรคู่นะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปีชาตการนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ที่มีอีกก็คือนี่ครับ นี่ครับ ยังมีนะครับ ผ้ายันนะครับ รอบนี้จะเป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดบ้านหนองคู่ครับ นี่ แล้วก็ที่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือนี่ครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ พี่น้องนี่ลายเส้นนีหลาครับ เส้นทุกใบ แล้วก็ นี่ครับ บัตรวันที่สิบสองนะครับ ยังมีครับ ทักมาสอบถามได้ครับ ผู้ใดสนใจอีหยัง แล้วก็เรามีแบบให้ยังไง ไอ้รายละเอียดเป็นจังได ทักมาสอบถามนะครับ พี่น้องบ่าวโทนไปส่งสองรอบแล้ววันนี้ แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ความสนใจมากนะครับ ก็เลยไอ้ ต้องไปส่งนะครับ คือ สั่งมือนี้ จองมือนี้โอนมือนี้ก็คือแพ็คแล้วก็ส่งในมือถัดไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าสั่งมาแต่เช้าจองมาแต่เช้าเพราะว่าบ่าวโทนจะออกไปส่งช่วงประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายนะครับ พี่น้อง ในการสั่งในการส่งของแต่ละมือนะครับ แต่ว่ามือนี้ไปสองรอบครับ รอบแรกนะไปประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วรอบที่สอง ก็ไปประมาณ เมื่อกี้ครับบ่ายโมงครึ่งไปบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อกี้ ไปมาสองรอบนะครับมื้อนี้ อ่ะผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้นะครับมี เอฟ ซี ครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับจากอำเภอกันทรารมนะครับ เป็นเจ้าภาพครับ เจ้าภาพงาน เจ้าภาพงานนะครับ
จ้า
มานั่งนะค่ะเด้อมานั่งเด้อ
เพิ่นเป็นเจ้าภาพงานแม่นบ่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะ
ครับครับขอเบิ่งหน่อยครับ
อ๋อจ้า
ค่ะ
งานวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม โอ้อีกดนครับ อีกดน
จ้าอีกโดนอยู่
อีกคนก็บอกเป็นหยังแต่ว่าก็อยากขายไปให้มันออกให้มันหมดขายจากหมื่นใบน่ะนะ
วัดโพลังกานะครับ
จ้างาน
วัด
ฉลองศาลาค่ะ
วัดโพลังกา
จ้า
ตำบลยาง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เป็นลังกาจ้า
สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ พี่น้อง
จ้า
เอาถ้าเพิ่นสนใจบัตรนี่เสียจังไดนี่
ก็
อันก็อยากให้ซอยอยู่แต่แล้วสิเฮ็ดได้บ่
มีเบอร์มีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ
ติดต่อไปที่เบอร์
ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าหนึ่งสอง
ครับ
ศูนย์หกเก้าสี่
ครับผม
จ้ะ
ศูนย์ หก สอง ห้า ห หนึ่งสอง
ศูนย์หกเก้าสี่
ศูนย์หกเก้าสี่ นะครับ
จ้ะ
อ่า ผู้ใดสนใจติดต่อบัตรนะครับ
จำแต่เบอร์ตัวเองได้ จ้ะ
ของงานวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ
เอาสองสองเบอร์ก็ได้จ้ะ
ณ
จ้ะ
วัดโพลังกา
จ้ะ
ลาดเจริญนะครับ อยู่ที่ตำบลย่างครับ
จ้ะ
อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ติดต่อไปเลยตามเบอร์นั่นแหละครับพี่น้อง
จ้ะ
สนใจบัตร นี่คืองานอีกหนึ่งงานของเจ้าภาพ
จ้ะ
เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ
จ้ะ
เอาเอาอีกเบอร์หนึ่งก่อนค่ะ
อ่ะ อีกหนึ่งเบอร์คือ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกห้าหก
หกห้าหก
สามสองเจ็ดแปด
สามสองเจ็ดแปด นะครับ
จ้ะ
โทรไปก็สอบถามเรื่องบัตร
จ้ะ
ของงานวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับ นี่คืองานเจ้าภาพ
จ้ะ
ว่าจ้าง
ไอ้วันการกุศลวันวันวันที่สิบสี่นั้นตอนกลางวันจะมีจุดบั้งไฟโบราณด้วย
อ่า มีบั้งไฟโบราณอีก
จ้ะ
ถือใจพ่อใหญ่
ใส่ ใส่หยังเห็ด
พ่อใหญ่แหลมแล้ว
ใช่ไอ้ไม้
ใบไผ่ ไอ้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ล้วนๆแล้วก็อุ้ม
ไอ้ไผ่
อ่า
ลูกเหมือนโบราณล้วนๆเลยจ้ะ
ใส่ลูก
อ๋อ
โบราณ
บั้งไฟอุ้มลูกนี่ มันเป็นคือโหวตบ่
เออนั่นแหละนั่นแหละมันดังหูน่ะตอน
จ้ามันจะมีคือโหวตล่ะจ้ะ
อ๋
เวลามันลงนะ
อ
ทัดหัว
จูดหัว
จุดจุดหัวจ้ะ
เออ
ขึ้นไปประมาณไอ้ห้าวิก็หมด
จ้า
เออประมาณนั้นบางทีกับสู้ค่าข้าง
บอกว่า
เออ
เออ
ไอ้มีมีมีด้วยบอกว่าสุสุงามจะได้รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ เฮ็ดขึ้นนี่ถือว่าแปลก
จ้า
เออ ถ้าเฮ็ดสู้ข้าข้างนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
จ้าจ้า
แต่วันเขาจะแห่วันที่สิบสามจะมีนางรำแล้วก็มีแห่บั้งไฟ
มีรูปเหมือนหลวงปู่
ตอนกลางวันแล้วก็มีรูปเหมือนหลวงปู่สามองค์
สามองค์
อืมครับ
จะแห่ทั้งวันแล้วจะจะจะมีงานวันที่สิบสามก็จะมีงานทั้งวัน วันที่สิบสี่ก็จะจูดบั้งไฟ
ครับ
เดี๋ยวจะดูอุ๋งอิง
ตอนตอนคืนถึงจะดูอุ๋งอิง
โอ้ชาวบ้านสิไหวบ่ล่ะ
ไหวอยู่จ้ะ
ไหวไหวไหว
แม่
ไหวอยู่จ้ะ เพราะว่าเขาชอบ
สิบสาม สิบสี่ เมิดมืออีกบาดนี้ สิบสามก็เมิดมือ
จ้ะ
สิบสี่ก็เมิดมือ
สิบสี่เมิดมือแล้วก็ตอนเย็นก็ดูอุ๋ง
จ้า
โอ้ยเพื่อแห้งไว้เนี่ยเด้อวันที่สิบสี่นั่น
อิง เพื่ออยู่จ้ะ พอดีน้ำหนักจะได้ลดอีกสิบกิโลพอดีหุ่นดี
ฮอด
แต่ว่า
พอดี
ขึ้นวันที่สิบสี่ หลับกันแล้วหลงเบิ่งหมอลำอีก
มาเป็นหยังค่ะเพราะว่าเพิ่นซอยงานไปแล้ว
เอฟซีตัวจริงรับก็ได้จ้ะ
ผมเห็น ผมเห็นหลายบ้านแล้วแบบนี้ จ้าง จ้างสาวน้อยแบบนี้นะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นมีหมอลำยามกลางเว็น
จ้ะ
มื้อนี้ มื้ออื่นมีรถแห่บัดนี้ยามคืนหมอลำใหญ่ บัดฮอดยามหมอลำใหญ่หมดแฮง บ่ได้เบิ่ง
อัน
เบิ่งอยู่จ้ะ
เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้แม่ว่าถ้าสมไหม ผู้ใดสิไปเบิงบ่เบิงก็สร้างขอแต่แม่ได้ขายบัตรก็พอ
อ๋อ
เออ
บ่
เพราะว่าสิต้องการเงิน
ครับ
การกุศลนั่นนี่สิเอาไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาต่อนะ
บ่เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นบุญเพิ่นสิไปสร้างมันสิมีแนวสร้างอีกหลายอยู่เพราะว่า
เออก็เลยไปหาสาวหน่อยเพชรบันแพงมากนี่ล่ะ
ไอ้ก็เลยเป็นอันนั้นนี่น่ะนะ
ครับผม
เพราะว่าโบสถ์ก็พันแล้วอยู่ราคามันจะพังลงเบิดก็เลยว่าจะเฮ็ดสร้าง
แม่นี่เป็น
แต่โปรโมตเร็วแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่ดอกครับ
ใหม่ จ้ะ
อัน
เพราะว่า
คือคือแม่ที่ว่าโปรโมทเร็วเนาะกลับไปถาม
มันมีเวลา
อันสอบถามมาจากคณะหมอลำเฮานี่แหละ
ครับ
แม่ไปเบิ่งสิบสี่สิบห้าเทื่อเอาลองเบิ่งติ
ว่า เบิ่งติล่ะ
เอฟซีตัวจริง เออ
อยู่แถว
เบิ่งสิบห้าเทื่อ
จ้างคนเดียวนี่นี่เจ้านี่มางานบ้านนี่
โลดนะ
ไปจ้างอยู่หุ่นเพชรเกษมหุ่นหาที่โป๊กคือหยังเนี่ยอยู่กรุงเทพนะ
แล้วจากแล้วแล้วจึงโทรมาบอกหมู่
เออจ้างแล้วจ้างมาบอกผู้ใหญ่บ้านนะจะว่าข่อยขาดบอก
จ้างก่อน
เออคันแม่นผู้ใหญ่บ้านบ่เอาเพราะว่าก็สิกล้าจ้างบ่เป็นหยังเพราะว่า
โทรว่าไปคักบอก แม่จากคนเดียว เพราะว่าตอนตอน
หลานชายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าตอน
อ๋อ
เออนี่ก็เมียผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ตอนตอนไปถามอยู่ อยู่บ้านอยู่บ้านดานเนาะ
ตอนที่ไปบ้านด้านเนี่ยก็ไปกับอบตเพิ่น
ปอว่าพา
ครับ
นี่ล่ะ
เพิ่นไปแล้วเพิ่นก็บอกว่าวันที่สิบสี่พฤษภาน่ะมื้อว่างองค์
แต่ว่าก็บ่แม่นอืม
ครับ
หญิงเพิ่นบอกว่าว่า
ก็เลยให้เพิ่นล็อกไว้ว่ามื้อนั้นล่ะ
ว่างมื้อเดียว
อืม
แล้วก็ถ้าเอามื้อถ้าถ้ามีก็คือมีวันที่สิบสี่พฤษภามื้อเดียว
ครับ
ก็เลยมาตัดสินใจกันเอ๊ะสิฝนสิ
อืม
อ๋อไป
ตกดีบ่นอหรือจั่งใดนอ
ว่าสิไปบ้านด่าน ก็ที่ผมเว้าถึงเมื่อกี้ก็บ้านด่านนั่นล่ะ
นั่นล่ะกับ
เออ
มื้อนี้หมอลำซิ่ง
บรรดา
มื้ออื่นรถแห่
เออ
ยามมื้อแลงหมอลำใหญ่
บ่
ผมถามหมู่
เออ
หลับ
หมอลำใหญ่รับเบิดบ่
<laughs>
บ่เป็นหยัง
ที่
ก็ช่วง
ที่พากันไปเบิ่งปีที่แล้วนั่นล่ะ
ช่วงสี่ทุ่มก็ตื่น
ครับ
ก็เลยได้ไปฮู้นั่น
กันแล้วก็ถึงสิหลับก็ได้ <laughs> พอดีอุ๋งอิงออกมาพอดี
อันนี้
แม่นครับ
อันนี้
ห้าหกทุ่ม
หลับหลับก็บ่เป็นหยัง
หมอลำใหญ่
เอาสาดไปปูนอนเลยถ้าหลับนั่น
เออนั่นแหละ
อันนี้บ่
แต่ว่าคือ
หลับก็สิหลับหน้าฮ้าน
อันนี้บ่รับ
หลับหน้าร้าน <laughs>
ล่ะ <laughs> บ่เป็นหยัง
เพราะว่าเฮาเตรียมตัวมาเป็นปีใช่ไหม
เออ
ครับ
ก็เลยอยากทำให้มันดูดี เออ
จ้าบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยว
แม่คิดว่า
อันนี้บ่รับเพราะว่าใจมัก
พอไปจ้างมาล่ำมาแล้วโอ้ย
อันนี้คันบ่ได้เบิ่งให้แล้วคือสิบ่หลับ
ครับ
จั่งใดก็ต้องเบิ่งให้แล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าพูดตรงๆแล้วสิหาคนไปจ้างคนเดียวแบบนี้บ่ได้ดอกทั้งๆที่แม่ก็บ่ได้เป็นหยังดอกอยู่ในบ้านเฮาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาแม่นบ่
ครับ
ตำแหน่งผู้ซอยก็บ่มีอบตก็บ่มีนำเพิ่นดอกก็เลยคิดว่า
บ่ก็ย้านนั่นคือว่าช่วงนั้นมันมันมันวันที่สิบสี่มันสิ
อ้าว
อืม
ว่างย้านเขาเจ้า
ก็จ้างได้แต่เอฟ ซี ตัวจริงเนาะ
ย้านเขาเจ้า
ก็เลย อ่ะจ้างก็จ้างว่าเออ
มีงานไว้ก่อนน่ะนะเราต้องฟ้าว
ครับ
ก็เลยพาไปเอามาไว้บัดนี้
<laughs> ต้องฟ้าวเพราะว่าคันเจ้าเขาเจ้ารับงานแล้วเราสิบ่ได้จ้าง
<laughs>
เออ เพราะว่ามัน
แม่นครับ
ก็ต้องบัดนี้มันไปฮอดพู้นแล้วมันใกล้แล้วก็เลย
ก็มีมื้อเดียวต้อง ต้องที่ใกล้นะหลังจากนั้นมันก็มีอยู่แต่
แม่นครับ
บอกว่า
ว่ามันไกลไปอีกนะมันก็ช่วงง่ายๆว่ามันก็เข้าหน้าฝนแม่นบ่แต่ว่าแม่ก็เลยบ่
แต่ฝนบ่ตกดอก
บ่หวั่นดอกขอบอกว่า
<laughs> ฝนบ่ตกดอก
บ่ให้ตกตอนนี้ให้หมอลำลำแล้วก่อน
<laughs> เพราะว่าหลวง
ครับ
สิหยุดก่อนเออสิหยุดก่อนจัก
ปู่สามพระองค์พู้น เลาแห่เลาเลาสิบ่ให้ตก
สองสามอาทิตย์แต่ว่าไปตกหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งสองจะค่อยตกก็บ่เป็นหยังค่ะให้แต่แล้วบุญก่อนแต่ว่าสิ
ครับ
เอาศรีสะเกษเฮาบ่มีเนาะกำลังมีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเออ
มา เออ ก็เลยอยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นนี่ล่ะ
ก็สิมี
ก็อยากได้
ถือว่าเป็นหมอลำบ้านเดียวกันเนาะ
ก็สิ
ครับ
เฮาก็ต้องสนับสนุนกัน
ไปอันอยู่อันนั้นคือได้ก่อนเราเนาะ
ถ้าว่าซั่นเฮาก็สิอยู่บ่ได้เด้แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นไปได้ไกล
เออเด็กนี้เพิ่นไปจ้างแต่ตอนใดเพิ่นก็ได้
เกินคาดอยู่ดอก
ครับ
ก่อนเรา
ก็ดีใจขอแสดงความดีใจกับบอสโจเพิ่นที่เพิ่นเป็น <coughs> เหมือนกับว่าผู้ปั้นน้องอุ๋งอิ๋งมาก็ถือว่าขอบคุณทางครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะที่ได้มีน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาในวงเพิ่นก็เฮาก็เหมือนว่าเป็นสายบุญนำกันนั่นล่ะที่ได้มาจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
นะ เพราะว่าอันนี้เราบ่ได้
ครับ
ตอนแรกแม่ก็บ่
บ่ได้บ่ได้ คิดว่าสิเอาหยังมีตั้งแต่ทำบุญ
บ่ฮู้จักดอกเออ เออบัด
บัดนี้ไปเลาะๆนี่ก็มีแต่ไปหาอั่นทำบุญเข้าวัดล้วนๆนั่นล่ะ
แต่ว่าพวกหมู่หนูคณะนี่มานำกันบ่ได้บ่ได้ไปซีเรียสอิหยังว่า คือไปมานี่อยากซอยให้บ้านเฮามัน
แต่ว่าแต่ว่างานนี้นี่โปรโมต
เออ
งานนี้โปรโมตหลาย โปรโมตเร็ว โปรโมตดีอยู่เดะ ผมเห็นป้ายปักนำข้างทางอยู่
โอ้ยก็จังว่าเขามักเนาะ
แม่นอันนี้ล่ะ
เออผมก็ว่า
เออ
เขาปักมาได้เป็นเดือนแหละ
เออป้ายเดือนพฤษภาคมคือปักป้ายเร็วแท้ผมว่า
อืม ปักตั้งแต่ปักตั้งแต่ต้นปีใหม่พุ่นแหละ
ป้ายนั่นอัน
เออ
เขาเฮอเขาเฮอจ้ะ
หลานหลานชายเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดมาสิบห้าก็เฮ็ดให้เพิ่นแล้ว
เอออยากเฮ็ดไว้เออเฮ็ดให้เพิ่น
ครับ
ก็ไปเอามาให้เพิ่น
ก็ไปปักแล้วได้เดือนหนึ่งจังซี่คือสิบห้ามื้อมันก็ถอดไปหม้องใหม่
ใจมันรักใจมันรัก
อ๋อ <chuckles>
เพิ่นบอกว่า
ใจมันมักเขา
เอฟ ซี เขา
นั่น
ก็เลย
หลายเพิ่นว่า
เอฟ ซี เพิ่นกับตัวจริงอันนั้นไปนำกันนั่นผู้หลานชายเพิ่นสิออกค่อนข้างจะเป็นกระเทยแหน่จักหน่อยนะ
เพิ่นว่าอั่นหลานชายเนาะอั่น ไอ้เอฟ ซีเขาหลายอั่น เฮ็ดมาให้เร็วๆแหน่น่ะแอ๋วเพิ่นว่าก็เลย
อืม
เออก็สั่งเขาเจ้าเฮ็ดมาให้
อันในใจแม่นี่สิพิมพ์บัตรนั่น
ครับ
เป็นหมื่นใบพู้นล่ะเพราะว่าสิเอา สิบห้าพันดอกอ่ะตอนนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยเนาะ
น้อย จ้า
ก็เฮามาขายล่วงหน้าเฮามาขายใกล้ๆพี่น้องเฮาเพิ่นอาจสิบ่ได้ไปแม่นบ่
จ้
ครับ
เฮาก็เอาตรงนั้นมามา
า
แต่เพิ่นคือว่าเฮามาเฮ็ดบุญเนาะการกุศล
แทนที่เฮาขายบัตรนั่นน่ะ เออ เพิ่นก็สิอยาก
ครับ
แต่ลางคนเพิ่นก็เออเพิ่นก็ซอยเฮาจั่งซี้เพราะว่าเฮาบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแค่นี้
อยากซอยมาจังซี่นะ เออ คือบ้านนำใกล้ๆเฮานะเฮาก็ไปวางไว้เพิ่นนำผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่น
เพราะเฮายังสิมีเฮาสิมีศาลามีโอ้มีโบสถ์มีหยังสิสร้างอีกหลายอยู่
บ้านละ ละร้อยจังซี่บ้านละหัวจังซี่ล่ะเพิ่นก็สิได้
ครับ
บ่แม่นแค่สิเฮ็ดศาลา
โปรโมตให้ฟังนะเออ
ศาลานี่คือฉลองคือแล้วแล้วแต่หั้นสิมีแนวเฮ็ดอีกหลายอย่างอีกอยู่
ก็อยากเฮ็ดหยังต่อไปน่ะนะก็เลยอยากได้หมอลำเพิ่นวงเพิ่นก็ทุกวงก็มีชื่อเสียงนั่นล่ะแต่เฮาบ่ได้ไปก้าวก่ายหยังนะ
แต่เพิ่น
อยากได้สาวน้อยเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันนะเพราะว่าเจ้าของก็เหมือนมักนั่นแหละ
แต่เพิ่นมัก
ครับ
คือ
มักบ่
เอา
เห็นว่าเออ
มักก็
อย่าว่าเหมือนมักก็บอกว่ามัก
บ่มักจั่งใดล่ะสิบเท่าไหร่
ยังสั่นนะ เออ
อัน
สิบห้าหรือ
เพิ่นเพิ่นเป็น
สิบห้า
สิบแปดสิบ
เพิ่น
ครั้ง
เก้า
เป็นเล็กน้อยๆแม่นบ่
แต่เพิ่นมีความสามารถเนาะ
ตัวน้อยๆแต่เพิ่นมีความสามารถแม่ก็เลยอยากอุ้มชูเพิ่นไปให้เพิ่นไปถึงฝั่งถึงฝาตลอดนั่นแหละ
จ้
ครับ
เออนั่นแหละเป็นความที่ต้องการของแม่บ่
า น่ารักมาก
จ้ะ
ได้คิดหยังหลายดอก
น่ารักมาก
อยู่ไสก็มาคุ้มอัน
เออ
พาแม่ไปในลูกเพิ่น
แต่ว่าอันฝ่ายเท่าพี่กะเพิ่นก็เว้าง่ายอยู่ทางอบตเพิ่นก็เออไปไปเป็นคนขับรถให้แม่เด้อไปไกลปานใดก็ไปมื้อนั้นไปสิว่าไปว่าจ้างเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งหลายหม้องมาแล้วเนาะลูกชายก็ไปกรุงเทพฯต้องสิจังได๋สิได้ไปถามมื้อถามเวรเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ลูกชายก็ถามไปกดไปว่ามันบ่มีอีแม่หาเหมืองหมดแล้วบ่มีเพิ่นอยากได้ในเดือนมีนาจังซี่นะ
ครับ
คือเพิ่นสิฉลองศาลาเพิ่นก็ย้านมันฝนตกเนาะ
เพราะว่าไปถามเพิ่นแล้วมันก็บ่มีมื้อว่างนี่ล่ะ
บัดนี้ไปแล้วก็ว่าลบมาก็ว่ามันมีวันที่สิบสี่พฤษภาคมเพิ่นก็ว่าย้านฝนตกทั้งทั้งแม่ก็เลยว่าเฮาบ่เอามื้อนี้มันก็สิบ่มีเนาะ
จักสิมักบ่มัก เอาตามที่หมอลำว่า
<laughs> ไป
คือคือจัด
จักสิว่ามัก
ก็เลยมาปรึกษา
งานนี่หมอลำ
บ่มัก
กัน
ว่าง
คือเอาตามที่หมอลำว่างเอา
แสดง
ครับ
บุญนำหมอลำว่าง
ว่าเลาตัวจริงตัว
เพิ่นว่างมื้อใดเฮาก็ไปเอามื้อนั้นบ่ได้เอาตามไทบ้านว่ามักนะ
บ่ได้เอาตามอัน อันนี้คือ เออ
ว่าก็บ่ได้
ครับ
เออ
กำหนดเอาเอง
จักสิว่าอันเจ้าภาพนี่มักบ่มักหมอลำว่างมื้อใดเอามื้อนั้น
เออก็เลย ก็เลยไปไปจ้างคนเดียวอยู่กรุงเทพแล้วจ้างแล้ว
เออ จักสิว่าส่ำใด
จ้างแล้วเพิ่นก็อันบ่จ้อเพิ่นก็ว่าไลฟ์สดเนาะบัดนี้หลานผู้เป็นลูกชายอันเอาเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นหลานนี่เพิ่นก็เอ้าไปบ้านใดตอนนั้นช่วงนั้นเขาอันไปเพลบ้านเฮาเอิ้นสังฆทานแม่นบ่เขาก็ถามเอ้าผู้ใหญ่บ้านโพคือจังจ้างหมอลำเหรอผู้ใหญ่นั่นบ่บ่ฮู้บ่ฮู้ว่าไผจ้างหมอลำหมอก็เลยโลมาหมอก็เลยโทรไปถามเออจ้างก็จ้างตัวหำก็บอกแล้วว่าสิจ้างหมอลำเนาะบัดนี้ก็เลยมันก็เลยผู้นั้นผู้นี้ก็ฮู้มันเพราะว่าเขามีใน
นั่น
ไลน์ แม่นบ่
ครับ
ก็มีในเฟซนี่ล่ะมันมี
บ่คือสมัยแต่ก่อนดอกบ่มีเฟซมี ไลน์ บ่ฮู้หยังดอกบัดนี้มันก็คือง่ายขึ้น
ถ้าแม่นนั่นถ้าแม่นบ่มักหมอลำบ่ว่างก็บ่เอาเด้ออันนี้มักตั่วหมอลำบ่ว่างก็หาให้ให้หมอลำว่าง
เออ อืม เออบัดนี้ เออ หาให้ว่างนะ
เพราะว่าปกติเขาจะใส่ทำทำใส่สงกรานต์เดือน
อืม
ครับ
ช่วงเดือนเมษาลูกก็จะว่างแม่นบ่
เออเขา คือว่าลูกหลานเขามาจากกรุงเทพนะ
อันนี้ อันนี้บอกขอลูกขอหลานว่า
เอาหมอลำว่าง หมอลำว่าง
เดือนเมษานั่นลูกบ่ลงมาก็ได้ขอเดือนพฤษภาลูกลงมา
บัดนี้มันก็
คิดเบิ่งส่ำใด
อืมมันก็ยังมันก็เป็นการดีอยู่เพราะว่ามันบ่
เดือนเดือนเมษาหมอลำบ่ว่าง
เพื่อนเดือนเมษาหมอลำเขาสิ
ทันได้เปิดโรงเรียนนะ
ครับ
มันก็วันที่สิบสาม
บ่ว่างแล้วช่วงนั้น
สิบสี่มันก็พัดเปิดโรงเรียนนะ
จะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้
ก็สิโอเคอยู่
ให้ใส่เดือนเมษาเด้อแม่เพิ่นว่าเขาสิเขาสิลางานเพราะว่างานเขาจะหยุดหลายวันอยู่แล้วเดือนเดือนเมษาโอ๊ยบ่ได้ดอกลูกหมอลำบ่ว่างว่าซั่น
อืม
เอาตามหมอลำว่าง
ไป
ลาล่วงหน้าไปเลย
ได้เออได้ได้ไปจ้างหมอลำมาแล้วก็แต่ว่ามันก็จ้างข้ามปีไปเนาะวันวันที่เก้าตุลาเนาะเพิ่นก็ถอนมาทั้งปีแล้วล่ะมันก็ใส่ถึงฮอดปีใหม่เนาะก็เลยว่า พอจ้างมาแล้วก็บ่บ่คิดหยังดอก ฮะก็ว่าไอ้เงินสามแสนสามหมื่นนี่มันก็บ่แม่นเงินสิบบาทห้าบาท
<chuckles>
ไปจ้างหมอลำมาแล้วก็มาคิดอยู่เออบ่เป็นหยังดอก เฮาจ้างมาเอาบุญดอกบ่เป็นหยังดอกคันแม่น หมู่ไทบ้านเฮาเพิ่นบ่พร้อมก็ คือว่ามีอันพ่อผู้ใหญ่ก็ซ้ำว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
พูดเลย <laughs> พ่อผู้ใหญ่
เอิ้นว่าพ่อผู้ใหญ่นั่นล่ะ เพิ่นเป็นผู้นำในหมู่บ้านเฮาเนาะแต่ก็ก็เป็นหลานนั่นล่ะเออบัดนี้ก็เลยมาบัดนี้
บ่หมู่หมู่เขาเจ้าซอยอยู่ดอกบ่มีหยังดอก เพราะว่าเขาเจ้าไปทางใดเขาเจ้า
อัน พอหลานเว้าแล้ว
มื้อนี้มาก็ได้
ก็โอเคกันพร้อมบ้านอยู่ก็
สองสามร้อยอยู่เด้สองร้อยอยู่เด้
โอเคอยู่เออ
ไปขออันอัน
อืม
ไป
นั้นเพิ่
ขอ
ขอบ้าน
นแหน่
อนุญาตนำหมู่ก็
ใดเขาเจ้าก็บอกว่าเออ
บ่ขออันขออัน
เพิ่นก็ดีอยู่
แต่ละบ้านเขาเจ้าก็บ่แม่นว่า
จั่งใดล่ะสกรีนอุ๋งอิ๋งในเสื้อ
สอันเออเออนั่นขอ
อันสิสกรีน
อันต้นนี้สิ
ได้บ่
เสื้อได้
สกินเสื้อ
ขอ
บ่คะนี่เพราะ
อัน
อนุญาต
ว่าพวกแม่ครัวเขาเจ้าอยากใส่นั่นนะ
สาวน้อย อิงเนี่ยเด้อให้ หนูสิขอ
เอารูปเพิ่นลงนี่นะแล้ว
ได้
เออ
ก็
บ่นะ
เอาลูกเพิ่นลงนี่นะแต่ว่า
มือมือมือสิลำนั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นแม่สิเข้าไปกันถล่มอยู่เพิ่นมาน่ะแม่สิไปขอเพิ่น
ขอสกรีนสกรีนเสื้อ
ตัวจริงเพิ่นเออ
อ๋อสิเฮ็ดเสื้อ
สาวน่ะก็อาจารย์เฮ็ด
เออสิเฮ็ดเสือมาให้พวกแม่ครัว
อ๋อ
ขอขอ
พวกแม่ครัวเขาเจ้า
เพิ่นนั่นล่ะ
อนุญาต
อ๋อ
อยากใส่น่ะนะ
ใส่
สิเฮ็
เออเสือ
เนี่ย
ดเป็นเสื้อ
ทีมเสือ
นั่น
ทีม
ทีมสาวน้อยล่ะเออเออ
เป็นคืออันเพิ่นเฮ็ดเพิ่นใส่นะ
เป็นเสื้อน้อง
นี่นี่เป็นเป็นเสือคือเจ้ามีซื้ออุ๋งอิงเสียแต่ว่าของข่อยมันสิของเจ้ามันเก่าแล้วมันบ่งามข่อย
จ้ะ เออ
อ๋อเพิ่นเพิ่น
เฮ็ดมาให้ใหม่
เพิ่นไอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็เฮ็ดใส่กันเองหลายอยู่ครับ
เออนั่นล่ะแต่ว่าต้น
บอก
อ๋ออัน
แม่นครับ
นี้อัน
นี้อันนี้
คือต้อง
เออ
ก็สิขออนุญาตเฮ็ดใส่
ได้
ท่าน
ได้บ่
ครับได้
ท่าน
ได้
จ้ะ
เอฟซีคือแม่นี่
อยู่บ่
ครับ
ล่ะสิไปเฮ็ดมาแจกให้พวกลูกๆหลานๆน่ะ
คือเฮ็ดเฮ็ดได้เลยแม่นบ่
ครับ
นะ
มาแจกแม่ครัว
เฮ็ดใส่กันเองได้เลยครับ
เออแต่ว่า
เพียงเพียงแต่เอาโอโลเพิ่นไปลงเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดขายบ่ได้แค่นั้นล่ะ
บ่บ่บ่ได้ขายบ่ได้ขายจ้ะ
บ่บ่เฮ็ด บ่ได้ขายเฮ็ด
สิให้เพิ่นเป็นทีมแม่ครัวอยู่วัดมื้อ
เฮ็ดให้พวกมือมือเขาสิมา
คือ
ครับ
มีงาน
สมมุติ
ลำนั่นล่ะ
เพิ่นมื้อเพิ่นสิมาลำอะนะจ๊ะ
ว่า คือจังลูกชายเนาะเขาก็อยู่โรงงานหยิบเสื้อผ้าอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็สิให้เขาเฮ็ดให้แล้วก็สิมาสกินซื้อของเฮานี่ล่ะใส่ซื้อสาวน้อยเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
หก เอ็กซ์ แอล น้ำจากตัวเลยนะครับ
<laughs>
เออเออเดี๋ยวสิบอกให้
อันเพิ่นว่าสาม
บ่แม่นสิ
สิบอกให้
ร้อยเพิ่นว่า
บ่แม่นสิสาม เอ็กซ์ พุ่นบ่คะ
หก เอ็กซ์ ครับของเพิ่น
หก เอ็กซ์ บ่
ครับ <chuckles>
ก็เลยว่าอัน
หก เอ็กซ์แอล
ว้าย หก เอ็กซ์
มื้อนึง
หก เอ็กซ์ บ่แม่นตัวละห้าร้อยพุ่น
อัน ที่ผ่านมาวันนึงนี่
หก เอ็กซ์แอล
ก็มีอันคนอยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะอยู่บ้านหนองกกเขาก็ได้ไปสองสองผืนอัน
อืม เพิ่นเพิ่นฝากไปให้
ครับ
สอนนูนเพิ่นฝากไปให้นะเพิ่น
เพิ่นว่าสอนหยังเพิ่นฝากไปให้
ก็มา
อืม
ก็เลยว่าอยากเฮ็ดแบบนั้นน่ะนะก็เลย
เออ
ครับ
อัน
สิถามเบิ่งว่า
ที่ถ่ายรูปมาอยู่
เพราะว่าอันเพิ่นมี
มาเฮ็ดได้
เมื่อกี้
ลูกหลานอยู่บ้านย่างเนาะ
บ่ ก็สิขออนุญาตน่ะนะจ้ะขอ
บ้านย่างเนี่ยเพิ่นสิเป็นหมอลำอยู่หันสองคน
ครับ
ขออัน
กับอันแม่เพิ่นก็ไปเป็นแม่ครัวอยู่หันแต่ก็สนิทกันอยู่ดอกก็ฮู้จักเพิ่นอยู่คุยกันอยู่ก็เลยว่าเบิ่งสิลองคันเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้ายายสิไปเฮ็ดต้องไปขออนุญาตเพิ่นก่อนเฮาสิเฮ็ดไปโดยพลการบ่ได้
ครับ
เออแต่ว่าก็เป็นก็เลยว่าเออเดี๋ยวให้เพิ่นมา ก็ซื้อบัตรไว้แล้วล่ะ
นี่แหละบ้านเด็ก
อยู่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
บ้านพี่น้องว่าหันเพิ่นเฮ็ด
ก็เลยสิเข้าไปเบิ่งก็สิไปถามเพิ่น ก็สิไปบอกให้เพิ่นมาเบิ่งสถานที่เฮานำให้มันมันไกลๆนะ
ครับ
เออเพราะว่า
เรื่องเฮ็ดเสือนี่เห็นหลายบ้านเฮ็ดอยู่เนาะแต่
เออ
อืม
ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดขาย
นั่นแหละเออ
หลายบ้าน
นี่นี่
แต่
เขาเฮ็ด
อัน
ว่าก็บ่ได้เฮ็ดขายดอกสิเออนี่นี่นี่แหละเพิ่นถ่ายรูปมาอยู่
บ้านเพิ่นเฮ็ดว่าหันบ้านน้องบ้านน้องโกกว่าหันก็เลยถ่ายรูปมาก็เลย
อืม
เออ
ว่าเดี๋ยวสิ
สิเฮ็ดแบบนี้คือสิมาเฮ็ดในทีมงานนั่น
เดี๋ยวสิเข้ามาแล้วก็สิ
อันนี้เสือสาวน้อยบ่
เออเสือสาวน้อย
แม่น
ก็
ล่ะ
สาวน้อยแล้วนี่อุ้งอิงยืนอยู่นี่
คือก็คือเลือก
อืม
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เลือกเอารูปที่เพิ่นมักนั่นล่ะ หลายหลาย
เออนั่นล่ะ
แม่น
คนเพิ่นเฮ็ด
เฮาเอารูปรูปงามๆเฮา
จ้ะ
รูปแม่น <chuckles>
ก็ถ่ายไปแล้วก็เฮาไปเอาไปอันนี้ใส่เสือมาจังซี่
อันนี้ อันนี้เพิ่นใส่สกรีนใส่เสื้อนั่นนะ
เออนั่นแหละ
ครับ
อันนี้เพิ่นทีมพวกเพิ่นไปนำบ่เพิ่นเอาไปฝากพี่ญาติ
เพิ่น
เอออันเพิ่นอ
เพิ่น
เพิ่นมีเพิ่นเพิ่น
ยู่หันหลานเพิ่นนั่นไปอยู่ในวงนั่นแหละ
เพิ่นอยู่ในวงนั้นน่ะ
ครับ
เออเพิ่นอยู่บ้านย่าง
นะเพิ่นเลยเอาไปฝากนำ
อืม
ตำบลย่างนำกันนี่ล่ะ
ฝากพี่น้อง
เลยถ่ายรูปมาก็เลยว่า
แม่แม่ของหลานๆเนี่ยเขาก็ไปเฮ็ดเป็นแม่ครัว
บัดนี้พวกพวกพี่น้องอยู่บ้านเขา
ครับ
เออ
เจ้าก็
ไอ้
ถามหลายคนอยู่บอกว่าบ่
ผู้ใด ช้างจักรพันธ์
สกรีนเสื้อแน่บ่เพิ่นว่า
ฮะ
บ่
เอออยู่บ้านย่างนั่น
พระเอกสร้าง
เออ
สร้างจักรพันธ์
เออมันมีอยู่สองคนที่ที่
คนกันถล่ม
ไทยเอาตัวนี้อยู่บ่
อยู่วงนั่นเออบัดนี้ก็
บ่เป็นกระเทยบ่
เลยเอาตัวนี้เลย
บ่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมานี่อยู่ตัวมากับแม่แก้มนะ
สิแม่นบ่จักเป็นกระเทยเป็นหยังแต่ว่าเออ
บ่
คนกันถล่มนี่นะ
แต่ว่าอัน
เป็นกระเทยบ่
เอาตัวนี้ลงเลยเนาะ
โอ้ยก็เป็นเหมือนล่ะในวงน่ะ
เอออันเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้าน
เอ๊ะถามอีหยังบ่ถามบ่คือ
ไม่ฉันลืมฉันลืมว่าเสียง
ได้ยินบ่อืม
ถามให้มันเป็น
ลืมว่าฉันถ่ายคลิปอยู่
เรื่องเป็นราวนี่เป็นหยังอะถามคนเสียงดีๆนั่นบอกก็ถามไปจั่งซั้นตั่ว
โอ้คนเสียง
เออ
โอ๊ย
มวนๆน่ะบอกค่ะ
โทษโทษโทษเออ
ถามเรื่องบ่เป็นตาถาม
นั่นล่ะแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดอัน
คนที่ล่ำมวนๆมาสั่น
บ่เพิ่นบ่อายดอก
กับข้าวอยู่หั่นล่ะ
เงิดหลายนี่แหละคือป้านางครับพี่น้อง
อืมอืมจ้า
ปะนาง
มักสิมักสิโกโก้นะ
บอเล่าแล้วเป็นคนตรงไปตรงมาบ่เป็นหยัง
โอ๊ ย
เออ
มื้อนั้น
ฉันลืมไปว่าฉันถ่าย
เขาเขา
ก็
คลิป
เขาเข้าใจเยอะ
สิได้ฮู้มื้อนั้นนั่นเขาไปบัดย่างพอดีแล้วว่าสิไปอันพ้อกันอยู่โคราช
ขนาดแก้ให้เราเทียหนึ่งยัง
ไปเฮ็ดกับข้าวนี่แหละอืม
เออ ยังมีย้ำ
นี่มีหย่ำอีก
<laughs> อ่ะครับพี่น้องก็
อืม
ฝากนะครับสำหรับงานวันที่สิบสี่พฤษภานะครับอยู่ที่วัดโพลังกานะครับติดต่อสอบถามได้ครับเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งในคลิปนั่นล่ะจัง
จ้า จ้า
เบิ่งในคลิปมาเด้อเบอร์เบอร์
ใดก็ สนับสนุนนะครับเนื่องจากว่าเป็นงานการกุศลนะครับเพื่อ
การกุศลฉลอง
จ้า
ที่จะ
ศาลา
นำไอ้เงินเนี่ยไปบูรณะ
เงินที่ได้ส่วนหนึ่งนั่นล่ะเออไปบูรณะ
น่ะ
วัดนะครับ
อืม
บูรณาโบสถ์บูรณาหยัง
โบสถ์ค่ะโบสถ์
สร้างบุญนำกันครับพี่น้อง
จ้า
ขอบคุณทาง
เก่าละ
ทีมงานเจ้าภาพนะครับขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ จ้า ขัอฝากด้วยเด้อค่ะ
บ
ค่ะ
จ้า
ครับผม
ค่ะ
จ้า
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
ไปเอาบุญน้ำกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ